ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ก็มีคุณพ่อถามมาว่าชวนชมเราเข้าลวดได้ไหม ได้นะครับ คุณพ่อได้หมดทุกอย่างนะเป็นไม้ เป็นไม้บอนไม่ว่าจะเป็นสนเป็นบอนไซอะไรไม้ที่เรามาทำบอนไซนั่นแหละนะเราก็เข้าลวดได้หมด อันนี้ต้นจะทื่อๆนะ ขึ้นมาลำเดียวเองเห็นไหมผมก็เอามาจัดการเข้าลวดให้ดูมีลีลาทำเสร็จ สดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เองอ้าวร้องแล้ว <laughs> นอนหลับเพิ่งตื่น อันนี้อีกต้นหนึ่งนะเอามาทำเสร็จเมื่อกี้นะครับผมเห็นไหมก็เราก็จะได้ความที่สวยนะเป็นไม้ที่มีลีลาที่สวยเวลาออกดอกมาเราก็จะได้ไม้ที่มีคุณภาพที่สวยแล้วก็เพิ่มมูลค่าไปด้วยนะครับผม เห็นไหมสวยไหมครับผมสวยนะผม <laughs> ก็ต้องชมไม้ตัวเองบ้าง แต่ดอกอาจจะไม่เท่าไหร่นะเพราะผมทำผมไม่รู้นะว่าดอกอะไรเนี่ยผมทำเป็นร้อยเลยนะผมก็ ทำอย่างเดียวเสียบอย่างเดียวไม้ผมไม่ค่อยสมบูรณ์นะพวกตรงว่าไม้ขาดน้ำนะไม้แล้งน้ำแต่ว่าก็หาขั้นไหนยินดีจะเอาไปเลี้ยงดูนะ ตัวนี้ไม่แน่นะว่าจะเป็นปทุมมาไหมน่าจะปทุมมานะเพราะต้นนี้เป็นต้นแถมนะอันนี้ก็แถมปทุมมาให้ต้นหนึ่งเช่นกัน น่าจะปทุมมาเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่แต่ว่าปทุมมาก็มีตัวที่ทำใหม่ด้วยนะจะเป็นปทุมมาที่ออก3ชั้นที่สวยๆตัวนี้ก็ออกได้2ชั้นครึ่ง <laughs> อันนี้น่าจะเป็น3ชั้นนะสวยนะถ้าออก3ชั้นนะก็มีหลายตัวที่ทำให้ทำงานก่อน เจ้าเบา ตื่นแล้ว ตัวนี้ ต้นออกมานี่นะ อันนี้บอกว่าสวยนะอันนี้ผมว่าสวยแน่แต่ว่าผมก็จำไม่ได้นะว่าอะไรเนี่ย ไม่ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้นะแต่ว่า ดูใบแล้วน่าจะสวยมากตัวนี้ดอกสวยนะตัวนี้เป็นสีชมพูที่สวยหวานแหววเลยนะตัวนี้สีเป็น3ชั้นไม้3ชั้นที่สวยมาก ตัวนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้นะทั้งหมด1 2 3 4 5 5ต้นแถม1ต้นเป็น6ต้นนะครับผม6ต้น เอาไปเลี้ยงดูนะครับผมเอาไปฝึกทำฝึกเลี้ยงเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้เอาไปทำงานต่อได้เอาไปเลี้ยงโตไหมถ้าเลี้ยงให้น้ำไปดีนะแป๊บเดียวกิ่งก็อวบโตกิ่งก็แตกความมาเยอะๆเราก็ได้ไม้มีคุณภาพเช่นกันนะครับผม ก็ชุดนี้250 บาทนะ5ต้นแถม1เป็น6 250 บาท อันนี้ทิ้งไว้ในป่ากล้วยผมขุดขึ้นมาใส่กระถางก็เห็นออกดอกมาก็โอเคก็สงสารเขาเนาะโอ้ยังไงก็เห็นไหมไก่อะไรมาทำกิ่งหักหมดก็โอเคหักก็ห้อยๆตรงดิงอย่างนี้แหละนะ เอาไว้ ก็เลยเอามาใส่กระถางเมื่อกี้เองเห็นไหมใส่เปียกๆสดๆร้อนๆนะครับผมก็เห็นว่าบานแล้วตัวนี้ก็เลยเอามาใส่กระถางกล้องเริ่มบานแล้วนะก็เอ๊ะดอกโตมากไหมกลุ่มนี้ดอกจะโตนะอันนี้จำหน่ายไม่ได้เพราะไม้ไม่สมบูรณ์นะครับผมนอกจากให้ผม หรือว่าจะเอาก็ได้นะ <laughs> อะไรเอาก็ได้นะ ก็เอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้ให้แข็งแรงก่อน ก็มาชุดนี้นะครับผมชุดนี้ก็250 บาทตัวนี้หาขั้นนะเจ้านะก็กิ่งโอเคนะกิ่งนี้นะ แตกใหม่ได้กิ่งนี้ไม่ได้นะมันหักเนาะมันหักห้อยลงเดงแต่ว่าถ้าจะเอาเท่าไหร่ดีล่ะ ถ้าจะเอาเหรอ120 บาทนะ <laughs> เพราะมีค่าส่งไง <laughs> นะต้นโตมากนะแต่ถ้าเอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรเอามาให้ดูเฉยนะตัวนี้ ตื่นแล้วเจ้าบ่าว นอนทั้งวันนะครับผมเดี๋ยวจะไปส่งแม่ไอ้ส่งไอ้ดำมัน อยู่ด้วยไม่ได้หรอกมาเดี๋ยวมาอึใส่ขี้ใส่ขี้แตก <laughs> มีหลายตัวนะมีทั้งหมด6ตัวตัวที่น่ารักน่ารักกว่านี้ก็มีไอ้หมีโอ้น่ารักมากตัวนั้นหางดุ้นแต่ว่าหลานชายบอกว่าไม่ปล่อยเอาไว้เลี้ยงเอง ไอ้ดำมันจะมาอยู่บ้านผมแล้วก็ไปอยู่บ้านตัวเองด้วยบ้านตัวเองก็บ้านพี่สาวนั่นแหละมันจะมากินข้าวที่นี่แล้วก็กลับไปโน่นเดี๋ยวพอลูกมันโตๆก็พามานี่หมดแหละ <laughs> แต่ว่าไอ้นี่ให้มันตรงนี้แหละไอ้บ้าวเนี่ย ไอ้นี่มันไม่ค่อยซนหรอก เนาะไม่ซนเลยซนไหม ซนไหม ไม่สนเนาะไม่สนเนาะไม่สนเราไม่สนบาวไม่สนบาวไม่สน บาวตื่นแล้วเดี๋ยวเอาไปส่งแม่เนาะ อยู่ไม่ได้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมผมจะจำวันที่ผิดหมดเลย <laughs> นะขอโทษด้วยขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่ทักมาบอกด้วยขอบคุณนะวันนี้วันที่14เนาะขอบคุณทุกท่านขอบคุณขอจบเพียงเท่านี้เลยครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ